สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำซุปขนุนแบบจุ๊บแจงนะคะ แบบของจุ๊บแจงเองนะคะ เราก็เอาพริกป่นกระเทียมแล้วก็กะปินะคะ หอมตำเป็นพริกแกงของเรานะคะ พริกที่ ผัดในน้ำมันให้หอม เรามีงาคั่วนะคะ ขนุนต้มนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มี เนื้อไก่สับนะคะ ใส่ลงไป ผัดกับพริกแกงเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เติมซอสปรุงรสลงไปนะคะ ผัดกะปิกับเนื้อสัตว์ให้สุกนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเราจะเอาขนุนที่เราต้มนี่แหละค่ะลงไปผัดด้วยนะคะ ขนุนเราให้ เข้ากันกับ เครื่องที่เรา ปรุงไว้นะคะ ขนุนซุปขนุนของเรานะคะ จะเข้ากันกับ เครื่องปรุงเราอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซุปขนุนของเรานะคะ ซุปขนุนฉบับจุ๊บแจงนะคะ เราราดด้วยงาขาวคั่วนะคะ แล้วก็มีผักกินแก้มด้วยนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ อร่อยอร่อยเลยจ้า